คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมใช่ไหม Richman Shop เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยใช้แค่ ยู ไอ ดี สุดสะดวกไม่ว่าเติมในเว็บหรือแอดไลน์และยังรับ coin ลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งผ่อนชำระได้ สิบ เดือน และมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop คำเตือน การประกอบพิธีกรรมเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่มีข้อมูลใดๆมาสนับสนุนว่าจะเพิ่มโอกาสออกตัวหน้าตู้ ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณและความมูเท่านั้นในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Space U ในกาชามูมูกับ Space Unicorn กันอีกแล้วนะครับ กาชามูมูของเราในรอบนี้เนี่ยจะมาประกอบพิธีกรรมเสริมดวงในการเปิดหา Sunna หรือว่าน้องนากันครับสำหรับกาชามูมูเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้จริงจังเรื่องมีสาระนะครับ เราจะจริงจังเรื่องสายมูกันล้วนๆเลย เพราะในเมื่อการกดกาชาแบบปกติแล้วมันหลุด rate เนี่ยเราก็เลยต้องหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันครับ โดยที่เราจะมาประกอบพิธีกรรมจากลัทธิ Space Unicorn ครับเพื่อเสริมดวงในการเปิดกาชาและพิธีกรรมเหล่านี้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าสถิติใดๆเลยว่าจะได้ผลจริงๆนะครับ และในวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้เนี่ยหรือก็คือวันพรุ่งนี้ตู้ของน้องนาเนี่ยเขาจะเข้ามาในเกมแล้ว น้องนาเนี่ยก็เป็นสมาชิกวงไอดอลที่มีชื่อว่า Angel of Delusion ครับ ซึ่งก็เป็นชื่อ faction ของน้องด้วยพอดีเลยนะ ตัวของน้องนาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แต่งเพลงแล้วก็ทำเพลงให้กับวงครับ หลายๆคนคงได้ฟังเพลงของน้องมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพลง Redeeming Angel ที่เป็นสไตล์ อี ดี เอ็ม น่ารักสดใส cute ๆนะ หรือเพลง Turn Heartbeat into Tempo ที่จะเป็นแนวล็อกครับ ก็ถือว่าเพราะคนละแบบเลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันเนี่ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ของช่อง Space Unicorn แล้วเพื่อนๆ อยากสนับสนุน Space U เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ครับ ถ้าหากว่ากดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยยังอยากสนับสนุน Space U ต่อ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของเพื่อนๆได้นะครับ ในรอบนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้วันเกิดของน้องนานะครับ เพราะว่าผมหาวันเกิดของน้องนาไม่ได้ ก็เลยเอาเป็นวันที่เขาเข้าเกมแทนแล้วกันนะ วันที่น้องนาเข้าเกมเนี่ยจะเป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับ ถ้าตามปฏิทินไทยเนี่ยจะตรงกับวันแรมสี่ค่ำเดือนสามนะ ทิศมงคลเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกครับ ทิศระวังภัยจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนสีมงคลเสริมโชคลาภเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีส้มครับ ส่วนสีที่ควรเลี่ยงเนี่ยจะเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำครับ อักขระในการประกอบพิธีกรรมในรอบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกดแคปจอแล้วไปตั้งหรือว่าเปิดเป็น background ระหว่างที่เปิดกาชาตู้น้องนาก็ได้เลยนะครับ ในการบริกรรมคาถาเนี่ยในรอบนี้อาจารย์ยูนิคอร์นครับได้เดินทางไปขอความร่วมมือกับคุณอีแจ หรือคุณคิมอึนแจครับเขาก็เป็นนักแต่งเพลงที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างเพลง Golden นะ ในแอนิเมชันเรื่อง K-pop Demon Hunter ครับ และในเรื่องนี้เนี่ยวง Huntrix เขายังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปสามคนเหมือนกันกับ Angel of Delusion ของเราด้วย เพราะฉะนั้นในความเชื่อมโยงของการเป็นนักแต่งเพลงก็ติ๊กครับ ในส่วนของความเป็นไอดอลเนี่ย ถ้าในตามแอนิเมชันครับก็ติ๊กนะ แต่ในชีวิตจริงคุณอีแจเขายังเคยเป็นเด็กฝึกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ด้วยนะ ตรงนี้ก็ถือว่าติ๊กนั่นแหละเนาะ อาจารย์ยูนิคอร์นครับ และคุณอีแจก็เดินทางมาทำพิธีกันที่ Lighthouse สี่ศูนย์สี่ Error ครับ และที่นี่เนี่ยก็มีคุณน้องสาวยูนิคอร์นรออยู่แล้วด้วยนะ เมื่อมาถึงครับ อาจารย์ยูนิคอร์นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดไอดอลเพื่อเตรียมตัวประกอบพิธีกรรมเลยนะ โดยที่เริ่มจากการนำหมึกปากกาและหน้าสมุดจดหนึ่งหน้ามาผสมเข้ากับน้ำมนต์ครับ ที่ใช้หมึกปากกาและหน้าสมุดจด เพราะว่านักแต่งเพลงเนี่ยเขาเอาไว้เขียนเนื้อเพลงและทำนองเพลงไง ระหว่างบริกรรมคาถาเนี่ยคุณอีแจก็ใช้แท่งไฟเชียร์ไอดอลมาคนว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 นขวานะครับ เป็นจำนวน สี่ร้อยสี่ รอบครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ยูนิคอร์นและน้องสาวยูนิคอร์นก็ได้เต้นเพลง Redeeming Angel ของ Angel of Delusion ต่ออีก สี่ร้อยสี่ จบก็เป็นอันจบพิธีครับ แล้วเราก็ได้เป็นน้ำมนต์นะที่มาปลุกเสกอักขระของเราที่จะมาใช้ประกอบพิธีกรรมกันนี่แหละครับ และในส่วนที่หนึ่งเนี่ยของพิธีกรรมครับ ก็จะช่วยเพิ่มพลังมูให้กับเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ การแต่งกายในการกดกาชาในรอบนี้แน่นอนว่าต้องหลีกเลี่ยงสีฟ้าสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำครับ เพราะว่าเป็นสีกาลากินีนะ มันจะไม่เป็นมงคลนะ ให้เน้นไปทางสีมงคลอย่างสีเขียวแล้วก็สีส้มที่ไม่เป็นสีกาลากินี และจะมาเสริมดวงโชคลาภให้กับเราด้วย ส่วนพ็อปครับ เพื่อนๆคนไหนมีพวกสมุดสีเขียวหรือว่าสีส้ม ปากกาสีเขียวหรือว่าสีส้มจะมาเอาวางไว้เป็นพ็อปด้วยก็ได้นะครับ เป็นการแสดงให้น้องนาเนี่ยเขาเห็นว่าจะมาแต่งเพลงตรงนี้ด้วยกันก็ได้นะ มีของรอให้เธอแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่มีแท่งไฟจะเอามาช่วยประกอบด้วย อันนี้เนี่ยดีเลยนะ เพราะว่าน้องกำลังจะเดบิวต์ครั้งแรกใช่ไหม เราก็ถือแท่งไฟมาเชียร์น้องพอดีไง น้องจะได้ชื่นใจว่าเออ ครั้งแรกในการขึ้นเวทีของเราเนี่ย มีแฟนคลับมารอเชียร์เลยนะ น้องจะได้ตื้นตันใจครับ แล้วก็จะมาหาเราไวไม่หลุดเลทไง นี่ก็เป็นแผนสร้างความประทับใจให้กับน้องนานะครับ และในส่วนนี้เนี่ย ในส่วนที่สองของพิธีกรรมจะช่วยเพิ่มพลังมูให้เราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สถานที่และเวลาครับ แน่นอนว่าต้องไปที่ Lighthouse สี่ศูนย์สี่ Error เลยครับ เพราะเป็นที่ที่ Angel of Delusion เขาจะขึ้นแสดง ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย กดวาร์ปไปที่ร้านแกดเจิตใน Sixth Street เลยครับ หันหลังกลับมาปุ๊บเจอปั๊บเลย ไปตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยขึ้นแสดงตอนกลางคืนครับ ไปกลางวันเดี๋ยวหาไม่เจอครับ ตัวละครที่เราจะใช้ตอนเปิดกาชาเนี่ยจะเป็นไวส์หรือว่าเบลก็ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาแน่ๆนอน แล้วเราจะต้องไปเป็น staff ให้ Angel of Delusion ในกิจกรรมด้วยนะ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีตัวละครจาก Angel of Delusion มาล่อเขาใช่ไหมน้องนาเนี่ยเป็นตัวแรกเลย เพราะฉะนั้นจะใช้ Weiss หรือ Belle ก็ค่อนข้างจะ make sense ครับ หรือจะเป็นนักร้องรุ่นพี่อย่างแอสตาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนที่ สาม ของพิธีกรรมเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังมูให้เราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยรวมเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ระหว่างการกดกาชาครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องตั้งจิตใจให้แน่วแน่อย่าวอกแวกเลยเด็ดขาดนะครับ ก่อนที่เราจะกดกาชาเนี่ยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ เพราะว่าเป็นทิศมงคล ส่วนทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่เป็นทิศระวังภัยอะครับ เขาจะอยู่ข้างหลังเราพอดี ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเนาะ ใครที่เล่นใน พี ซี ครับ ถ้าหมุนจอหาทิศไม่ได้ก็ลุกขึ้นมาหันหน้าแทนก็ได้นะครับ ระหว่างที่กดกาชาให้พูดขึ้นมาว่า Angel of Delusion ช่วยมอบปีกที่ทำให้ความฝันเป็นจริงด้วยเถอะ อืม ตรงนี้นะครับ เป็นการบอกเขาว่า เออ นี่ไงที่พวกเธอบอกไว้ว่าจะมอบปีกให้คนที่มีฝันไปสู่แสงสว่างเนี่ย ฉันรออยู่นะ บ่งบอกครับ บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นแฟนของ Angel of Delusion ไง เรา support เขาครับ เขาก็จะแบบไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวังไง เขาก็จะมาหาเราไวแล้วก็ไม่หลุด rate ครับ เป็นไง แผนนี้ผมว่า work ครับ และในส่วนที่สี่ของพิธีกรรมเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มพลังมูให้กับเพื่อนๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เนี่ยรวมเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ส่วนสุดท้ายครับ เตรียมโพลีโคมหรือว่าเพชรไม่พร้อม แต่นะครับ เหมือนเดิมเลยถ้าเป็นโพลีโคมหรือเพชรที่มาจากร้าน Richman Shop เนี่ยจะยิ่งขลังครับ เพราะได้ผ่านการปลุกเสกจากท่านอาจารย์ยูนิคอร์นคุณอีแจ และคุณน้องสาวยูนิคอร์นมาด้วยนะ ตัวของ Space Unicorn เนี่ยก็เติมจาก Richman Shop เหมือนกันครับ ก็จะคุ้มๆเลย เป็นเพชรที่ผ่านการประกอบพิธีกรรมมาแล้ว ยังเติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยใช้แค่ ยู ไอ ดี คุ้มขนาดนี้อย่าลืมไปเติมกันที่ Richman Shop กันนะครับ และเพชรจากที่นี่เนี่ยก็ช่วยเพิ่มความขลังให้กับพวกเรา ความขลังนี้ครับช่วยส่งต่อไปเพิ่มพลังมูให้กับเพื่อนๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกาชามูมูๆกับ Space Unicorn ห้างพิธีกรรมเสริมดวงในการเปิดหาน้องนา ทาง Space U เนี่ยขออวยพรให้กับเพื่อนๆ โชคดีนะ เปิดปุ๊บน้องนาออกปั๊บมาไวไม่หลุด rate กันทุกคนเลยนะครับ ส่วนใครที่มีสูตรกดแบบไหนเนี่ยมาคุยกันสนุกๆได้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไปลองแล้วผลเป็นยังไง ก็มาคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เหมือนเดิมเลยนะสำหรับคลิปนี้ครับ Space Unicorn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปในคลิปแนวทางการปั้นน้องนาเลยนะ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ